ตัวนี้เป็นน้องกวาง ที่เมืองนาราที่วัดโทไดจิ ตัวละ สองพัน เยนใช่ไหมพี่ออสนี่ค่ะ น่ารักน่ารักน้องกวาง ซื้อมาฝากหลาน น้องนาริน น้องนารินตัวเล็กนารินปากแดง นี่ดูเห็นดูหางนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นหางน้องไหมหางฟูมากอะ่ะ <laughs> เดี๋ยวเอาไปฝากนารินค่ะ นี่น้องนั่งแบบนี้ก็ได้ เออยังไงหลังสิลูกยังไงหลัง อ่า ดีๆ นั่งดีๆ เอ๊ะนั่งดีๆอ้าไงหลังไงหลัง <laughs> นี่ค่ะ น้องนั่งนี้ได้ น่ารัก น่ารัก เอาเอานี่เป็นด้านหลังของน้องกวางนะคะ ดูหางน้องสิ เนี่ย ดูหางน้องสิ น่ารักไหมหางฟูมากเลยอะอันนี้รีวิวจากประเทศไทยนะ เห็นไหมได้ยินเสียงไอติมด้วยค่ะ <laughs>